ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการสอนการบ้านลูก แล้วแบบว่าอยากให้ลูกเรียนเก่ง แต่เวลาสอนทีไรก็ทะเลาะกันทุกที ต้องฟังคลิปนี้ แม่จอยนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบทะเลาะกับลูกเวลาลูกทำการบ้านอย่างมาก วันนี้แม่จอยมีเทคนิคดีๆค่ะ ที่ใช้ได้ด้วยกับตัวเองแล้วได้ผล บางครั้งอ่ะเราคิดว่าสิ่งที่ลูกทำเนี่ย สิ่งที่ลูกทำการบ้าน ลูกอ่ะกำลังจะทำผิด แล้วเราก็บอกเฮ้ยอย่าทำสิ เราไม่เคยคิดที่จะปล่อยให้ลูกรู้จักผิด แต่การที่ปล่อยให้ลูกรู้จักผิดนั้น จะทำให้เขาได้เรียนรู้ เวลาที่เขาได้เรียนรู้นะคะ มันจะทำให้เขาพัฒนาขึ้น และเวลาที่เขาพัฒนาขึ้น เขาจะจดจำวิธีและขั้นตอนเหล่านี้เลย ว่าเขาต้องทำแบบไหน เพราะเขาได้ผิดพลาดแล้ว เราอย่าลืมนะคะ ความผิดพลาดอ่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้ลูกของเราอะค่ะ เรียนรู้แล้วก็เก็บสะสมความผิดพลาดเพื่อให้เขาเป็นคนที่สำเร็จ เหมือนเรา เราก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดเพื่อพัฒนาตัวเองเช่นกัน เวลาที่ลูกทำผิดดังนั้น คุณไม่จำเป็นต้องไปโมโหและไม่โกรธลูก แต่คุณจงรู้ไว้เลยนั่นคือเขากำลังมาถูกทาง เพราะเขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และเวลาที่ทำการบ้าน หรือเวลาที่ทำงาน เราเองก็ต้องการความสนุกและความสุข คุณคิดว่าเวลาที่คุณจะพัฒนาลูก คุณต้องให้ลูกมีความสุข หรือเบื่อหน่าย ถ้าคุณรู้แล้วว่าการที่ทำให้ลูกมีความสุข และไม่เบื่อหน่ายในการทำงานในการทำการบ้าน เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะต้องสร้างบรรยากาศในการพัฒนาลูกทำให้ลูกรู้สึกถึงความสนุกความเรียบง่ายในการทำการบ้านว่ามันเป็นเรื่องปกติ ว่ามันเป็นเรื่องสนุกนะคะ เหมือนเราอะเวลาเราทำงานเราก็ต้องทำงานแบบด้วยความสนุก เพราะฉะนั้นลูกก็ต้องการความสนุกในการทำการบ้านเช่นกันนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ไลค์นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่จอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย